นี้ใบแนนแมวของพี่ Fretozz ถ้าน้องๆไม่กดไลค์ใบแนนจะกระโดดข่วนหน้าน้องๆ
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยวันนี้อยู่กับผมเซ็นคูนั่นเองด้วยครับทุกคนก็วันนี้ทุกคนเราจะมาแปลงร่างเป็นเซ็นคูจาก Dr.stone นะครับทุกคนเป็นอนิเมะนะทุกคนเป็นแนววิทยาศาสตร์ซึ่งผมชอบมากทุกคนผมดูถึงซีซั่นล่าสุดแล้วนะครับทุกคนก็ถ้าให้ผม spoil นะครับมันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเจ้ามนุษย์คนนี้มันเจอลำแสงสีเขียวครับทุกคนที่มันทำให้ทุกคนกลายเป็นหินแต่ว่าเซ็นคูมันฉลาดเกินไปครับทุกคนมันเลยแบบว่าตื่นขึ้นมาก่อนคนอื่นนะครับทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนก็กลายเป็นหินนะครับทุกคนเห็นไหมซึ่งเราจะต้องช่วยชีวิตไอ้พวกนี้นะครับทุกคนรวมถึงพี่ตองแล้วก็พี่กิตด้วยครับทุกคนเพราะว่าพวกมันน่าจะเพิ่งฟื้นออกมาจากการเป็นหินนะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้จะมาช่วยมนุษยชาติกันครับทุกคนด้วยน้ำยาที่ ผมหาน้ำยาแป๊บนึงทุกคนมันจะเป็นน้ำยาที่แบบว่าทำให้เราแบบว่านี่เห็นปะ มันกลายเป็นคนปกติแล้วเห็นปะ เราต้องแบบว่าพาพวกนี้มาผลิตน้ำยานะครับแล้วก็ช่วยพวกเขานะครับจากการกลายเป็นหินนั่นเองโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่าครับผมเอ้ยลืมคำถามประจำคลิปเลยนะครับก็คือคำถามมีอยู่ว่า น้องๆชอบตัวละครไหนจาก Dr.stone นะครับถ้าเป็นพี่ครับทุกคนพี่น่าจะชอบเซ็นคูนั่นแหละเพราะว่าเซ็นคูเป็นพระเอกแถมฉลาดอีกด้วยนะครับผมโอเคอยากให้ผมแกล้งใครหรือช่วยใครตัวอะไรก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับกดติดตามนะครับทุกคนกดกระดิ่งด้วยกดทุกอย่างเลย <laughs> โอเคเจอกัน
เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเอ้ยแล้วนี่ใครกันเนี่ยคนพวกนี้เป็นหินเมืองตรงนี้หายไปไหนแล้วไอ้กิจหายไปไหนเนี่ย
อุ้ย ไอ้ตองแกฟื้นมาแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย ไอ้กิจเราหลับกันไปนานเหรอทำไมเมืองหายไปแล้วก็นี่เป็นคนเป็นหินไปหมดแล้วอะ
ว้าว เออ
ฝีมือฉันเองอ่ะ
ฉัน แกอย่าเพิ่งจะตกใจนะเว้ยถ้าฉันบอกแกว่าเราหลับไปประมาณ100,000 ปีอ่ะเพื่อน
โอ้ยนานไปเปล่านะบอก
100,000 ปี โอ้ยฉันตกใจไปแล้วฉันขอโทษเพื่อน
3,000 ป่ะ
เออถ้าแกสังเกตดีๆว่าซากเมืองมันเอา3,000
3,000 ล้านหรือ 3,000
ปีเหรอฉันจำผิดแล้วเนี่ย
3,000 ปี
<laughs>
โอ้ my god
ไม่รู้ 3,000 ล้านหรือ
2,000 ปีก็
โอเคถ้า
3,000 แสนปีนะครับทุกคนคือมันนาน
นานนะกิจ
เออก็ใช่ไงแกดูดิเมืองที่เคยไปอยู่ตรงเนี้ยเราอุตส่าห์แบบแกจำได้ไหมว่าก่อนหน้านั้นเรามาเล่นน้ำทะเลกันกับเราสามคนแล้วฟรีโต๊ดมันหายไปไหนวะ
มากนะครับ
โอ้ว่ะ
เออเซนคู
ใช่จริงด้วยเพื่อน
เซนคูแกแบบแกหาฟรีโต๊ดเจอหรือยังที่ฉันบอกว่าเรามีกันสามคนน่ะ
โอ้ นี่แกรู้จักกันแล้ว
ก็เพื่อน
<laughs>
เหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าฉันตื่นมาก่อนหน้าแกมานะ
แล้วทำไมแกถึงไม่ปลุกฉันวะเพื่อนแกปล่อยฉันนอนอะไรขนาดนั้น
มันต้องใช้ของวิเศษที่เซนคูคนเดียวเท่านั้นที่มันจะทำได้อะเพื่อน
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้แกใช้น้ำยานี้มาปลุกฉันตื่นขึ้นมาเหรอ
ฉันคือนักวิทยาศาสตร์
ใช่ ฉันอุตส่าห์บอกว่าเรามีกันสามคนนะแกหาฟรีโต๊ดไม่เจอจริงๆดิ
นักวิทยาศาสตร์
ที่ตื่นขึ้นมาตอนแรก
มันหาเพื่อนเราไม่เจอเอาเป็นว่าช่างหัวฟรีโตสมันเถอะแก
<chuckles>
ที่ตื่นขึ้นมาตอนแรกคนแรกโอ้
โอ้โห
นักวิทยาศาสตร์
พวกนายต้อง
แล้วอันนี้มันคือ
ก็จะสุดยอดอะ
ช่วยฉันทำ
โอ๊ยเราเตะ
แล้ว
ยาชุบ
อันนี้ได้ด้วยอะฉันไม่เจ็บหรอกนะ
แล้วแล้ว
ชีวิต
ฉันเตะหินเนี่ย
เซนคูพวกนายต้องช่วยฉันทำยาชุบชีวิต
ต้องช่วย โอ
ดู
้
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยฉันตีมันทำไมเนี่ย <chuckles> มันคือตัวอะไรวะ
นี่มันนกฉันก็นึกว่าอะไรฉันก็ไปเตะฉันก็ว่าทำไมเจ็บๆมัน
มัน
พวก
คือก้อน
ไอ้นั่นนี่
เธอ
หิน
หว่าสอยนกคุมหลีนี่หว่า
ต้องช่วยฉัน
โอ้ my god แล้ว พวกเธอต้องช่วยฉันทำฉันจะทำยังไงเนี่ย
น้ำยา
น้ำยา
อุ๊ยมีขวาน
ไอ้ขวาน
มันโยนขวานกับ
pickaxe
pickaxe ให้เราแล้วเราจะต้องทำไงอ่ะเซนคูฉันจะต้องช่วย
ขวาน
วัสดุที่ต้องใช้
นายยังไงวะเนี่ย วัสดุ
วัสดุที่ต้องใช้
ที่ต้องใช้
ขวดแก้ว
ขวดแก้ว ก็คือ
ค้างคาว
เชฮะ
เบอร์รี่
เราจะหาไอ้ขวดแก้วเราพอเข้าใจนะว่าเรามีความรู้จากโลกยุคเก่าแต่ค้างคาวกับเชอร์รี่เราจะไปหาจากไหนวะเพื่อนโดยเฉ
ค้างคาวเออ
โดยเฉพาะค้างคาวอ่ะ
พูดถึงฉันเห็นเลยว่ะไอ้กิจ
แกเห็นเลย
อ้าวไม่ใช่ดอกไม้เอ้ยต้นเบอร์รี่นี่ใช่ป่ะ
เชอร์รี่เราจะไปหาจากไหนวะเพื่อน
ค้างขอลองนี่ทิ่มฉันไหม
เชอร์รี่ก็ในป่าไง
ไม่ทิ่มแต่ว่าไม่ใช่ นี่ไงเชอร์รี่ค้างคาวในถ้ำ
ค้างคาว โอ้ my god มันต้องเป็นงานที่โคตรจะยากอะเพราะว่าค้างคาวมันไม่
คิดว่าฉันหาได้ยังไงล่ะ
เอาเป็นว่าฉันได้เบอร์รี่มาแล้วเพื่อนเราเหมือนต้องรอให้มันโตนะ
ได้มีเยอะอะ <chuckles> คิดว่าฉันหาได้ยังไงล่ะโอ้ใจเย็นเซนคูแล้วนายไม่คิดจะไปช่วยหากับพวกเราเลยหน่อยเหรอโอ้มันโยนไอ้นี่มาให้ว่ะ
ขุดทราย
โอ้เขาถือว่าเขาเป็นนักวิทย์อะเขาแค่สั่งพวกเรา
ทรายโอ้โอ้มันสั่งเราขุดทรายว่ะตองเราก็คงต้องทำตามสินะ
แล้ว เอาทรายไปทำอะไรอะต้องใช้ทรายด้วยเหรอ
ขวดแก้วไง
<laughs>
อ๋อเออว่ะขุดกับมือก็ได้
เฮ้ยเราจะใส่ของไว้ก่อนนะครับ
ฉัน
แล้วใครจะไปหาค้างคาวอะฉันเหรอ
คนไหนที่ยังไม่เคยติดโควิดก็ไปเดี๋ยวฉัน
ฉันเคยติดอะดิเพื่อน
<laughs>
โอ้ชิบหายแล้วเพื่อน
เอานี่ไป
เอาเป็นว่าแกต้องไปหาเองแล้วกัน
เฮ้ยเราต้องช่วยกันหา
ขุดทราย
เดี๋ยวเราทำแก้วเสร็จแล้วเราก็ต้องลากตัวไอ้เซนคูไปหาค้างคาวกับเราด้วยอะ
เดี๋ยวฉัน ได้เราไปหาพร้อมกัน
เออ ว่าแต่เซน
เดี๋ยวฉันจะไปหาโค
เราหลับไป3,000 ปีแล้วเราจะไม่เจอเชื้อโรคแปลกๆเหรอวะเซนคู
นั่นนะสิในการ์
นั่นน่ะสิโอ้ฉัน
ตูนไม่ได้
โอ้
รู้สึกว่า
บอกไว้
ฉันขุดทรายแล้วฉันได้หอยเชลล์ด้วยอะ
จะ
แต่ฉันทำ
ในการ์ตูนไม่ได้บอกไว้อ๋อ
ในการ์ตูนไม่ได้บอกอ้าว
ยาปฏิชีวนะได้ยาปฏิชีวนะคือยาแบบว่า
อะไร อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้บอกไว้
ทำลายเชื้อโรคครับ
เอ้ยเอาเป็นว่าเราได้ของมาแล้ว
แต่ฉันทำยาชี
อืม ปฏิชี
ปฏิชีวนะ <chuckles>
วนะแกะ
แล้วฉันได้หอยเชลล์
ยา อืมเซนคูแบบ
บล็อกโค
แต่ว่าค้างคาวมันหาได้น้อยมากเลยนะเราแบบเราจะไปหากันเจอจริงนี่ในไอ้พวกค้างคาวในถ้ำอ่ะเขาจำได้มันมีน้อยมากเลยนะเพื่อน
หาได้ หาได้ก็หาได้
เชื่อฉัน โอเคเดี๋ยวเราเผาอันนี้เผาทรายหมดยังเนี่ยอุ้ยหมด
ทุกคนเราจะเอา หอกให้พวกนี้นะครับ
ยังอะ
แล้วเหรอ
มีเราหอกให้พวกนี้นะครับ
ไอ้ตองไปฉันเผาทรายเต็มแล้วเราไปหาเราจะไปหาค้างคาวหรือเชอรี่กันก่อนดิ
หา
เชอรี่
เชอข้างเชอรี่ฉันมีหนึ่งอัน
เชอรี่ แล้วให้หอกมาโอ้โหอย่างกับคนป่าอูก้า
เอาหอกไป
โอ้ นี่คือสถานที่ checkpoint ของเรา
โอ๊ะโอ๊ยโอ๊ยนี่ไงต้นเบอร์รี่ทิมฉันละ
ธงอาณาจักรวิทยาศาสตร์
เก่งมากไอ้ตองเก่งมากธงอาณาจักรวิทยาศาสตร์
ธงอาณาจักรวิทยาศาสตร์
<laughs> แก
ตรงนี้มีเบอร์รี่
นี่แกฟื้นมา3,000 ปีเพื่อมาเบียวอาณาจักรวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ
เอาเป็นว่าเราแยกย้ายกันหาเบอร์รี่เพราะฉันเจอไข่ไก่เกี่ยว
เอ้ามันเป็นเหมือนในการ์ตูนจริง
อืม
อะไรกัน
โอ้ my god อ้ายโอ้ยโอ้ยฉันโดนต้นเบอร์รี่ทิ่ม
มันมีต้นน่ะมัน
ลาเอ้ย
ๆเฮ้ยทำลาย
ไม่มี
เฮ้ย
ต้นเบอร์รี่ทำไม
เราสามารถใช้บนนิวได้
ทำลายต้นเชอร์รี่ทำไมโอ้ฉันขอโทษอ่ะฉันเผลอเหยียบต้นมันอ่ะเพื่อน
อ๋อฉันรู้ละ
โอ
ฉัน้
มานี่ก่อนทุกคนเรา
อ๋อฉันรู้
อ๋อ
จะทำ
ละ
ฉันรู้ละ
สอนพวกที่ทำปุ๋ย
มัน
มานี่ก่อน
มันเรียกเราอ่ะทำไม
เราจะสอนพวกที่ทำปุ๋ย
จะบอกนะฉันจะเรียกพวกฉันไปเอาบนมิวอะ
มันเรียก มันเรียกพวกเรามาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะวิ่งมาสักไกลเลย
เก็บ เปลือกหอย
วิ่งไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ
มาให้ฉัน
เออเรียกอะไรนะ
เก็บเปลือกหอยนี่ไงหอยหอยเชลล์
นี่ไงนี่ไงฉันมีเยอะมากตั้ง13อันเนี่ยอุ้ย
แกเอาทำอะไรอะ
เออแกมาทำอะไรอะเซนคู
นี่ฉันจะทำให้ดู
ขอลองดิ
ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่มันพิเศษอะเราขุดเพิ่มไหมตอง
อ้าว ก็ ได้หอยเชลล์เนี่ยนะเอา
บวก กับ
Yes
ไปย่างกินก็น่าจะอร่อย
สิ่งนี้
ใช่ใช่ใช่บวกกับสิ่งนี้
บวกกับสิ่งนี้
<laughs> โคตรจะโคตรจะโคตรอนิมออะ
ไอ้กิจเอาไปแกได้ไหม
เอ้าปกติมันจะได้โบมิลนะครับ
มัน มันทำยังไงอะเราต้องทุบเหรอ
แต่มันไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
ต้องบดโอ้ว
ได้ปุ๋ยมาละ
โอ้มันจะได้เป็น bone meal
ทำยังไงอ่ะ
อ๋อก็คือแกเอาขวานกับไอหอยอะแล้วก็มันก็จะได้เป็นแคลเซียมคาร์โบเนตอะไรไม่รู้อะ
เอามาทำอะไรอ๋ออ๋อมันนี้เออ
แล้วต้อง แล้วก็เอาแคลเซียมคาร์โบเนตมารวมกันเป็น bone meal หรือเปล่าอ้าวไม่เห็นจะเป็นเลยเซนคูมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยทำไมเราได้เป็นแค่แคลเซียมโง่ๆอะ
โอ้
พวกนายโง่
นี่มันกลาสพวกว่านายพวกนายโง่
หรือว่าเราจะต้อง เอา
<laughs>
เอ้ยมันไม่ได้เป็น bone meal มันต้องทำยังไงเป็น bone meal วะเนี่ย
ตาม
รวม
เซนคู
มา
กันเป็นบล็อก
พวกท่าน
โอ้ตามมา
พวกทาสเหรอ
จำลองการมี
<laughs> เอ้ย
ทำไมเรา
ด้าน
ไอ
ต้องทำตามหรือว่าเราเอานี้ไปเทได้เลย
<laughs>
โอ้จำ
ก็เทแม่งดิ
อะไรว่าจำลองการมีทาส
โอ้ my god เดี๋ยวมันก็มีแล้ว
แกเนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นคนดีอะนี่มันเป็นคนดีจริงๆ
ให้ทำอะไร
ใส่ปุ๋ยเข้าไป
ไหมเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อ่ะใส่ปุ๋ยเข้าไปมันใส่ไม่ได้นี่เห็นไหมมันเทไม่ได้
เอ้ย โอ้ฉันได้บุญมิวอะ
เอ้ยแกได้มาจากไหนวะ
โอ้ อ้าวอ้าวฉัน
ทำไมใส่ได้แล้วอ่ะ
มันโยนให้ฉันน่ะก็คือตอนที่มันทำเปลือกหอยให้ฉันมันทำเป็น bone meal เป็นอะแต่พอฉันทำเองฉันทำไม่เป็นอะ
ฉันก็ทำไม่เป็นอ่ะ
เอ้ย
อย่าบังต้นเชอรี่นะเพื่อน
พอละ ไปลงถ้ำ
พอละ
พอแล้ว
เออที่เหลือเอาเป็นเอาไว้กินแล้วกันหิวพอดีเลย
อ้าว นี่
ไปลงถ้ำกัน
โอ้ยโอ้ยท็อต
โอ้แจกท็อตเต็มไปหมดเอ้ยตองอย่าแย่งกันดิ
ฉันได้7 อันเองเพื่อน
จริงเหรอโอ้ยเออว่ะฉันได้เยอะว่ะ
โอเคได้ละ 1 เซต
พวกต้องหาถ้ำนะครับ
ไปกันไอ้ตองตามบุกไอ้นั่นไปดีตองอย่า
หน้าไหนถ้ำอ่ะ
<chuckles> ตองเดินไปทางไหน
ตามบุพเพ
ไม่รู้อ่ะ
อืมไหนถ้ำอ่ะ
เซนคุ
เอาเอาแล้วมึงจะเดินเดิน <chuckles> เดินนำมาเหมือนรู้จัก
อะไรอ่ะ
มันวิ่งนำมาเหมือนรู้ทางแล้วมันบอกว่าไม่รู้
ฉันเพิ่งโผล่ในยุคนี้เธอจะให้ฉันนำฉันไม่รู้ทางหรอกนะ
เอ้า อ๋อนี่ไง มันเจอถ้ำแล้วตองมัน
โอ้ลาวาไอ้กิจยา
ฉันว่ามัน เป็นถ้ำที่น่ากลัวมากเลยเฟอร์ซี่
ว่าเราต้องเปลี่ยนถ้ำอ่ะ
แต่ฉันว่ามันไม่มีอะไรอ่ะใช่ไหม
ฉันก็ว่ามันไม่มีอะไรว่ะเพื่อน
มีข้างคาวข้างคาว
มันมีไหมข้างล่างอ่ะ
เราจะเสกไว้จะเสกไว้
อุ้ยมีว่ะตอง
มีไหมไอเซนคุ
นี่ไงข้างคาวข้างคาวไอ้ตองข้างคาวเต็มเลยมาเร็ว
เดี๋ยว
โอ้
โว้ว
นี่นี่นี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เราต้องฆ่าค้างคาวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ำค้างคาวเดี๋ยวมันรู้ได้ไงก่อนว่าที่นี่มีถ้ำค้างคาว
เฮ้ย
อ๋อเพราะมันอยู่ที่นี่มา
โอ้
อย่าพึ่ง
นานแสนนาน
ฉันตีไม่ค่อยจะโดนเลยอะมันโคตร
มันบินโคตรจะ
คน
จะเล็กอะ
เร็วอะ
มันไม่ได้ของที่ผมต้องการวะ
ตัวมันเล็กเอ้ยมันบอกอะไรอย่าเพิ่งเอาฉันฆ่าไปหลายตัวแล้วเนี่ย
อย่าพึ่ง
ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงวะ
ฉันฆ่าไปเยอะมากอะ อุ้ย
มันจะ drop ไหมอะ
เดี๋ยวนะมัน
แล้วแกฆ่าแล้วได้อะไรอะมัน drop เหรอ
อ๋อค้างคาวมันเยี่ยวเป็นกรดไนตริกอะไรไม่รู้อะมันเป็นก้อนสีเหลืองๆอะเนี่ย
อืม
ใช่
ใช้ เออฉันได้มาแค่สี่อันเองอะเซนกู
ใช่ อ๋อต้องโดน ต้องให้มันโดนเผาเหรอ
ไม่ใช่มันจะเยี่ยวออกมาเองเพื่อนมันโดนเผามันโง่มันบินเข้าลาวาเพื่อน
อ๋อไม่เห็นมันจะเยี่ยวเลย
เอาละ กลับกันเถอะ
เยี่ยวสิ
อ่าเอาไปฉันให้สี่อัน
ได้ของที่ต้องการและโอเคทุกคนเรา
กลับกันเถอะพอแล้วเหรอ
เอาไป
จะกลับขึ้น
ได้
เพื่อน
ไปข้างบน
ของที่ต้องการ
เออฉันเห็นก้อนอะไรสีเหลืองๆฉันขอขุดได้ไหมฉันซนอ่ะ
ในติก
ฉันแค่สงสัยว่ามันคืออะไรอ่ะ
มันคือทองหรือเปล่าเพื่อน
มันคือไม่เห็นจะได้อะไรเลยแกได้ไหม
กันนะ
โอ้โคตรกากอ่ะไปเรากลับกันเถอะต้องไปแล้วเราจะ
มันคือบล็อกข้าวโพด
แล้วเราจะขึ้นมายังไงวะเนี่ย
โอ้
ฉันมีบล็อกทรายอยู่อ่ะแกมีไหมเพื่อน
ขุดไง
รวมต่อทางกันแล้วพวกนั้นมันไม่รู้หรอกครับทุกคน
ฉันมีอันเดียวเองว่ะ
แย่ละเฟอร์ซี่
เหมือนต้องขุดขึ้นไป
เฮ้ย
แกก็คงต้องทำทางขึ้นของตัวเองอ่ะเพื่อน
รูปปั้นหินหายไปไหนหมดวะ
ได้ฉันจะหาทางขึ้น
ไอ้แกขึ้นมาดีเซนคูมันต่อมันทางขึ้นมาแล้วเนี่ยมาเร็วมาเร็ว
เหรอ
ใช่
เซนกุกุกุ
โอ้ในที่สุด อิสรภาพเย่
พวกนี้มันจะไม่เห็นนะครับ
แล้วมันไปอยู่โอ้ มาเร็ว
ว้าวสว่างจ้าเสียเหลือเกิน
กลับสู่อิสรภาพ
คือมันไปแล้วมันก็ไม่รอพวกเราแล้วมันก็วิ่งนำไปอย่างเดียวเลย
เออ แล้วมันก็วิ่งนำแล้วมันก็ทิ้งพวกเราแล้วมันก็
ผมต้องวิ่งมา
แล้วมันทิ้งขวด
ใช้เราเป็นทาสอ่ะ
เสกของนะครับ
แก้วไว้ด้วยอะทั้งที่มันต้องการขวดแก้วอะ แล้วเมื่อไหร่เราจะช่วยคนพวกนี้ได้เนี่ยไอ้พวกชาวบ้าน
อืม โอ้ เยอะเหลือเกินชาวบ้านโอ้ยฉัน
โอ๊ยฉันเดินชนหินฉันเจ็บ
<laughs>
Oh my god
เอานี้มารวมกัน
รวมกันในไหน
เอาโอ้เชอรี่แล้วก็โอ้ฉันได้เชอรี่มาเยอะมากแกเอาเชอรี่ไปดิ
นี่ไงได้มาเยอะมาก
ว้าวนี่ไง
สุดได้แล้วเหรอ
ว้าวได้แล้ว
ชุบชีวิตเลย
ฉันได้เท่าไรแล้วโอ้
เราจะใส่หัวของ
ไหนแกลอง
ได้โคตรจะเยอะ
ซุยกะใส่ยังไงอ่ะ
ไหนแกลองชุบชีวิตดิ
เฮ้ย
แกลองไปชุบ
ชุบชีวิตคนนี้
ทุกคนผมมองอะไรไม่เห็น
นี่ไง
เฮ้ย สุดยอดโอ้เซนคูฉลาดมาก
นี่ฉันจะช่วยพวกแกเองไม่ต้องรอเซ็นคูหรอกสุดท้ายฉันก็เป็นคนช่วยพวกแก
โอ้ไอ้ตอง
ฉันต่างหากเว้ยฉันน่ะเป็นคนที่ฉลาดที่สุด
เอาไปเลยทุกคน
ไอ้ตองโคตร ไอ้ตองโคตรจะหมิ่นประมาทอะโคตรจะ
แต่ฉันว่าช่วยนก
ขโมยความรู้และลิขสิทธิ์อะ
ช่วยนกดีกว่า
ไอ้ตองเหมือนไอ้นั่นเลยเหมือนโทมัสอันวาเอดิสันเลยอะโคตร
<chuckles>
ช่วยเจ้านี้ได้เลย
ช่วยเจ้านี่ด้วย
หน้าตามันคุ้นๆนะแต่ฉันจำไม่ได้อะ
เอ๊ะมันหายไปแล้ว
โอ้ยมันหายไปแล้วเพื่อน ไอ้เจ้านี่มันหายไปว่ะเสียใจด้วยนะ
มันคือ creeper ให้ฉันช่วยชีวิตพวกสัตว์ร้ายเนี่ยนะฉันจะไม่ช่วยอ่ะแล้วมีน้ำยาแข็งฉันจะแบบทำให้มันไปอยู่ในหินเหมือนเดิมอ่ะไอ้พวกสัตว์ร้ายอ่ะ
เอ้า ใช่ เราจะทำให้พวกมัน
ประเด็นคือฉันเดินมาข้างหลังมันอ้าแล้วมันไม่ระเบิดใส่ฉันเหรอเป็นไม่ได้ยังไง
มาจากไหน มันวิ่งไล่ฉันมันวิ่งไล่ฉันมันวิ่งใส่
เนี่ยดูดิโอ๊ยไอ้กิจไอ้กิจไอ้กิจ
อ่ะ
พวกเราจะฆ่า
มันได้ทำลายพื้นที่ของเรา
ไอ้พวกนี้คนเรา
โคตรจะกระจอกอ่ะ
เราไม่ควรชุบชีวิตพวกมัน
จะจบคลิปด้วยการที่เรา จะฆ่าไอ้พวกนี้นะครับ
<chuckles>
เราต้องไปชุบชีวิตทุกคน
แล้วเราช่วยชีวิตชาวบ้านกันตองมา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 
แกมีไหม
ไม่มีอะแกต้องแบ่งฉันนะ
เอาล่ะ พวกนายหมด
เอาไปเลยเพื่อน
เอาละ
ประโยชน์ละ
พวกนายหมดประโยชน์ละเฮ้ย
ฮะ
ครูเอ้ยฉันจะโอ้ยโอ้ยฉัน
ฉันจะชุบชีวิตทุกคนเพื่อให้เขาช่วยฉัน
จะถามแกพอดีแล้วว่าแกพอรู้วิธีทำปืนหรือเปล่าเรียบร้อย
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยทุกคน
เฮ้ย ไอ้บ้า
ชาวบ้านช่วยฉันด้วยสิชาวบ้านฉันกำลังจะโดนฆ่า
ฉันโกเวอร์ชัน
ตองเรา
multiverse
ชาวบ้านวิ่งหนีฉันวิ่งหนี
มีหก เรามีหกเราจะไปฆ่ามัน
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรกับชาวบ้านอะ ตรงนี้มีชาวบ้านเต็มเลย
มันไม่ multiverse
โอ้ยเว้ย
ไอ้เส้นครูตายซะหอกแทงมัน
ทำไมมันถึงไม่ช่วยฉัน
อ้า
ไอ้ creeper เมื่อกี้ฉันจะ
<chuckles>
สกอร์การตาย100 ครั้งเดี๋ยวนะ
โอ้ยมัน
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ทุกคน
งัดหัวคุณครู
หัวคุณครูอะไรวะเนี่ย
ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
เพื่ออะไรวะ
อ้า creeper
บ๊ายบาย
เอ้ย creeper มา
แล้วเนี่ย